สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยว จะพามาเที่ยวชมนะครับ ฟาร์มเห็ดฟางนะครับ อำเภอแคนดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มืดหน่อยนะครับ นี่ครับ ดอกเห็ดนะครับ เยอะแยะเลยครับ วันนี้ขออนุญาตเจ้าของสวนมา เจ้าของเอ่อฟาร์มนะครับ เข้ามาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ ดอกเห็ดสวยมากเลยครับ เห็ดฟางนะครับ มีสามชั้นนะครับ อุณหภูมิข้างในโรงเรือนก็จะประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศานะครับ ร้อนครับ เห็ดฟางชอบร้อนชื้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็โรงเรือนก็จะมีเปิดให้อากาศนะครับ ด้านข้าง ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหน้า เปิดให้ออกซิเจนนะครับ ดอกเห็ดสวยงามมากครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มืดไปหน่อยครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมานี่ครับ ฟาร์มเห็ดนางฟ้านะครับ ฟาร์มเห็ดนางฟ้าก็จะแตกต่างกับฟาร์มเห็ดฟางนะครับ นางฟ้าจะชอบอุณหภูมิเย็นนะครับ นี่ครับ เปิดโล่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เปิดดอกนะครับ คลิปนี้พามาเที่ยวชมฟาร์มเห็ดฟางแล้วก็ฟาร์มเห็ดนางฟ้านะครับ ที่อำเภอแคนดงนะครับ นี่ก็ก้อนเห็ดฟ้าเอ้ยก้อนเห็ดนางฟ้านะครับ ที่ยังไม่เปิดนะครับ ดอกก็กำลังออกนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ